สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกล ฟันธง ทหารแก้ข้าวยากหมากแพงไม่ได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน กลุ่มทะลุฟ้า จัดงานฉลองวันชาติ คณะราษฎรยังไม่ตายนะ ที่ลานคนเมือง กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา สิบหกถึงยี่สิบสอง นาฬิกา โดยเวลา สิบหก นาฬิกา จะมีการจัดขบวนแห่หมุดคณะราษฎร จากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนินกลาง ไปยังลานคนเมือง เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที นายเอกราชอุดมอำนวย ว่าที่ผู้สมัครสสเขตดอนเมือง พรรคก้าวไกล กล่าวถึงปัญหาเศรษฐกิจในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โดยนายเอกราชกล่าวว่าปัญหาค่าครองชีพรายวันที่กำลังเกิดขึ้น ไก่แพง นายประยุทธ์บอกให้เลี้ยงไก่ ไก่ยังไม่ทันโต ผักชีก็แพง บอกให้ปลูกผักชี และให้ทหารปลูกผักชี แต่ผักชียังไม่ทันขึ้น ราคาน้ำมันขึ้น สั่งให้ทหารไปขับรถขนส่งคน การแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์ไม่มีอะไรที่แก้ได้มั่นคงยืนยาว และเป็นการให้ทหารเข้ามาแก้ไข แล้วจะแก้ปัญหาให้คนจนและพี่น้องประชาชนได้อย่างไร คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารู้หมดว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างไร ตัวอย่างล่าสุดร้านอาหารใหญ่ๆก็เจ๊งอุ้มกันไม่ไหว ต้องไปขายคูปองจนเป็นปัญหามากมาย นี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนปัญหาตรงนี้ ในฐานะที่ตนเคยทำร้านอาหารก็เคยถูกสั่งปิดถึงสามระลอก จากที่เราเคยมีลูกน้องมีคนร่วมงานกับเรา สามารถให้พวกเขาเติบโตได้ เราเริ่มถดถอยลงมาเรื่อยๆ จนวันนี้ทุกคนแทบจะแทะกระดุมกินกันอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ